ยาก็ ล้อมันติดนี่กับมันต้องมันติด
พรหมา จะ โลกาธิปติ สหัมปติ กตัญชลี อภิวรัง อายะจะหา สันติตา มนสกา เทเสตุ ธัมมัง อนุกัมปิตัง ปะจัง อาราธนัง กะโรมะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สะเทวี ทุกขายัง กิสัง นาหะกะกัญญัง ติสสะติ ติสาทะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังญิงจายใหญ่น้อย อันนั่งเป๋นถ้อย นานำมาฟัง เปื้อนาฟังนาธรรมพระเจ้าว่าต๋นเป๋นเก๊าเงา หมู่นี้จุ่งฟังดีจ๋ำตี้เอาเป๋นตี้พิจารณา อย่าเจียรจากล่าวอู้ สูบสมาสู่ว่าควรนาธรรมจักเป๋นกำตั๋วถ้อยติดจ่องห้อย ตวยไปเฮาจะไขบอกเล่าต๋ามอาจ๋ารย์เจ้านำมาหื้อศรัทธาน้อยใหญ่ หัวแจ้งไว้ต๋ามมีบัดนี้แลนา สาเตวี ส่วนอันว่านางเตวีแม่เจ้ากั๋นหันนางหน่อเนาอนาถามีก๋ายาเหลือเฟือ บ่ว่าผานาเสริฐนาเรื่องนางงามก็จะนาถามกล่าวถ้อยว่า ดูรานางผู้ถ้อย เข็ญนาใจ๋เป๋นสันใด เฮานี้บ่เหมือนก่อนกี้เดิมมา สังมีก๋ายาดูรา อ้วกอาอ้วกฮากฮาก บ่ข้าเป๋นพยาธิอันใด โรคาภัยใหญ่น้อยมาจ่องห้อย เวียนนาผิดเหลือเครื่องนาขีญากั๋นนา อย่าตุ๊กข์ลำบากสังจาจุ่งมา ไขอาจ๋ากล่าวจี้ได้ฮู้ตี้ต๋ามลายแด่เต๊อะ ตี้นั้นนางหน่อเนา ผู้อนาถาก็ยอมือสากราบไหว้บอกแม่ไท้เตวีว่า ข้าตุ๊กขีแต่เล่า บ่มีจายหนุ่มมาเฒ่าคนใดมานอนในอาร่วมข้างอยู่อ่าง ว่างต๋นเดียวตุ๊กข์เป๋นเกลียวละสังฆาได้พร่ำระผันว่ามีผู้เฒ่า ปันนาดอกไม้อาหาเอาเสียบมาไว้ ผมก็อุดมวิเศษ ก็ล่วงจากเขตเกศาลอยไปมาอากาศแล้วก็หยาดลงสู่ยังตี้อยู่ ปฐวีคนโลกีน้อยใหญ่ปากั๋นน้อมไหว้นมัสก๋านบ่เมินนานหลายหลาก ข้านี้หากก็ฟื้นลวดสะดุ้งตื่นมืนต๋า 7 วันมานั้นโสด ตั๋วข้าลวดนาผอมมาเหลืองวรรณะบ่เหลืองดังเก่า ขอแม่เจ้าเตวีได้ผานีแผ่โปรด งดเว้นโต้ษข้าหน่อย อันตุ๊กข์กำก้อยเคียงขี่ลอยกำมีแต่ไท้ได้สร้างไว้ปางหลังมา ตันนายังจาตินี้ จึงได้เป๋นดังอี้ กิริยาทะลงคัพภาต้องใหญ่และนางแม่เจ้าว่าเหย ตี้นั้นนางเตวีน้อยนาฏ ฟังโอกาสกิริยาอันนางอนาถามากล่าวว่า ก็ฮู้ข่าวหันนั้นจึงไขปันกล่าวจี้ว่า มึงนี่สอนยากใจ๋มากมาก กามคุณเมื่อปายลุนสุดนาซอยจักได้ลูกน้อย สายใจ๋หาป้อไหนบ่ได้ มึงอย่าไล่เคียงขี่เอาตุ๊กข์มีมาสอนจักได้ เดือดนาร้อนภายหลังน้ำต๋าปังอาบนาตุ๊กข์เข้าว่าหยาดินนาสายย้อนหนังใจ๋บ่ได้ จึงฮ้อนไหม้ตวยมาทะลงคัพภาดังนี้ นางเตวีกล่าวจี้จะไขว่า ดูรานางเข็ญใจ๋เอ๋ยผู้ถ้อย โต้ษนาใหญ่น้อยมึงนางกูเต้าหอขวางยศอาจอนุญาตวางปันมึงจุ่งผันขึ้นสู่ยังตี้อยู่เกหายากังขากิ่งข้องอยู่ในห้องอาตูบน้อยมึงจุ่งก้อย สวัสดีเต๊อะนาเนอ ว่าอั้นแล้วนางหน่อแก้วอนาถาก็ยอมือสาก้มเกล้า ไหว้แม่เจ้าเตวีแล้วลาหนีไว้ว่าจากผาสาทหอใจ๋หลีกเลี้ยวไว้คืนสู่ยังตี้อยู่แห่งตนก็มีหั้นแลนา เอโก ทิอินทิโย คัพภะโล อันว่า นางทุกขตะนั้นไส้คับมาพาใหญ่เลี้ยวว่าปัน 10 เดือนผันไขว่แล้วก็ผาสูติลูกแก้ว บุตตามีกายาแผดเบาบ่เหมือนนาเกินลูกหลานเต้าคุณหนุ่มมาเฒ่าหญิงจายตั๋วเล่นลายพักผ่อย เกล็ดเป๋นถ้อยหนังจะมีสองต๋ามะมาบสี่ตี๋นยะยาบออกมาเป๋นจักกาข้างคำมีหางดำนกน้อยนกน้อยน้อย ร้องอ่อนอ้อยไปมานางอนาถาหน่อเนา เกิดนาลูกเต้าบุญภายดาจักต๋ายม้วยมอดนางหิวหอดเดือนนาแลงอดใจ๋แข็งลุกกว่าก็หันจักกา หนังนาจาก็ฮู้ว่าเป๋นบุตตาลูกน้อยก็ยิ่งต่ำก้อยหมองขีน้ำต๋ามีอาบน้ำ ย้อนนาลูกมาลาของตนบ่ใจ้คนแต่ไส้เป๋นสัตว์โลกใต้เดรัจฉานนางนาปนนาผานยอดซอย ลีลำถ้อยไขจาว่า โอ้ยหนอลูกกูนี่นามาเกิดบ่มีผาเสริฐอันใดจักเลี้ยงไปไปนา จักนาบ่ได้กว่ากิ๋นนาแลงนา มีต๋าแดงหนังนาแห้ง เกล็ดนาจุกแห้งนา เล็บนาลาย โอ้ยหนอต๋น คำมาจายน้อยหนอ ซ้ำบ่มีป้อปิต๋าคนนานาเหล่าเศร้าหรือตั๋วดาว บุรีว่าผู้ว่าเป๋นนาแม่บ่ดีหยาบจ๊า มีลูกอาลาจายเดียวเป๋นจักกาหัวเขียวตักตั๋วสัว กำมาลายาโหดสังจามาถมนาฟางก่อมาตุ๊กมาก่อซ้ำซ้อนนักนาหน่วง ผ่อนาเหลือก๋านนางผู้อับผานต่ำต้อย อุ้มมาลูกต๋าน้อยไปมานางอื้อจ๋าจะใจ๋ ปันนาลูกนาไท้กิ๋นนมมาลักผาลงหน่อเนาทุกค่ำเจ๊าแลงงายก็มีแลนา ตะโต ปัฏฐายะ แลกแต่นั้นไปไปนานางหน่อลาอนาถาทุกข์เคียงต๋าต่ำก้อยเลี้ยงลูกน้อย สบายใจ๋ขอตานไปกล่าวอ้างต๋ามกิ๋นข้างนากองต๋าห้องนาใจ๋วางนาใฝ่เอื้อ ก็นาเพื่อ ก็แผ่นาเพื่อเตตานนาได้ข้าวสารผู้มากตังนาข้าวสากเหลือกิ๋นนางมีใจ๋ยินนาจื้นสู้นำมาสู่เกหาหื้อบุตตาหน่อเนาได้กิ๋นข้าวแลงงายสองบุญผายลูกแม่ มีใจ๋แผ่เจยบานนางนงคานยอดซอยเลี้ยงลูกน้อยเลี้ยงต๋นอันบ่ใจ้คนลูกหลา เป๋นนางจักกาข้างคำลางเตื้อไขกำโอกาสกับนางน้อยนาฏปุตตาว่า ดูราเจ้าบุญนาเหยนาน้อยหนอ เจ้าว่าบ่มีป้อเตียมต๋นแม่ทารุณกั๋นอยากตุ๊กข์ลำบากเคียงขี่ผ้าผืนดีผู้ใหม่ หาบ่ได้ในเฮือนกั๋นนาแม่ เหมือนผู้อื่นมีเงินคำมา มีเงินนาหมื่นนาคำแดงรูปจงนาแป๋งน้อยอ่อนเตี้ยมมีผ้าผ่อน ใสสีได้นอนนาดีสะอาด ข้าสะอาดข้าจักวัดความไกวลุ่นยุงมาลิ้นนาไหลหลายแล บ่มาแผ่ราวีนอนนาหลับดีจะใจ๋ เจ้าลูกไท้น้อยหนอ บ่มีป้อปิตาแม่อนาถาต่ำก้อย ขอนาลูกน้อยอย่านาหมองมากี่จุ่งอยู่ดีจะใจ๋ อย่าร้องนาไห้เววา แม่นมีคนมาหนุ่มเฒ่า ขอเอาเจ้าไปปลูกเอาเป๋นลูกสายต๋าแม่ก็นำมา นายกมายื่นเอาเจ้าข้ามมือปันไผจักอดใจ๋นำเจ้าหื้อไต่ หื้อเตี้ยงอาเต้าตี้ข้านางไขยะขียากล่าวถ้อยกับลูกน้อย ต๋นนาเดียวว่าแม่มีคนนะ แม่นนามีคนหนุ่มเฒ่าเอาลูกเจ้า อันนามีหัวเขียวเกล็ดนาทีแล้วกล่าวจี้ปันหมายใส่จื้อคำใจ๊ลูกลาว่าเจ้าสุวรรณะ กำมาภาคางคำก็มีหั้นแลนา โส โพธิสัตโต อันว่ามหาโพธิสัตว์เจ้า ต๋นนาทรงมาเกิดนาเป๋นนาสัตว์นาเดรัจฉานนาโลกใต้หาก ผู้ใดเหมือนคนย้อนนากรรมต๋นจาติก่อนมาไล่ตอนตวยตันปี๋เดือน วันปันจอด อายุรอด 6 วาสา บ่มีโรคามาใก้ บ่เมื่อยไข้หนาวใน ลางเตื้อไปสอดล่า ต๋ามมาในป่าดงอาดาน ได้กิ๋นนากวางฟานหลายหลาก อันเป๋นซากหมาน้อยสอดดงไพรป่าไม้ ลางเตื้อได้เงาบัวของมาเป๋นนาหัวไหลแลมาหื้อแม่สายต๋าหนอพุทธายอดซอย กึ๊ดข้าก็ยังตนว่าตั๋วเป๋นคนก๋ำพร้า สังสัมมาตัมมาจาตกมาผานจักเยียะก๋านจ้วยแม่ ก๋านมาจักแป้มีแรงเกือแต่งยาแป๋งมาขาดยังหน้าฟาก ยานาตกมาไหลลุกสุมไฟนึ่งเข้า ตักน้ำเหล้าหานาลัวบ่เมามัวแอ่วว่าเล่นลบหลีกเว้นเสียก๋านหนอโพธิญาณน้อยนาฏเกิด ถ้อยอาวาสนานาก็มีและนา ตี้นี้จักควรนานาจะเล่าเถิงต้านเจ้าจ๋ำปาอยู่ผางกาปราสาท บ่ไม่มาดหมองผ่านสุขสำราญจะใจ๋กับนางนาฏไท้เตวีเมินหลายปี๋ขวบเข้า บ่มีลูกเต้าว่านึกต่อว่าเนื้อได้สืบเจื้อวงใยจุมคนในไพร่ราชตังอามาตย์ และเสนาต่างไขจ๋ากล่าวอู้บอกเล่าสู่ละหลายหมู่สิบหมู่จู๋เป๋นร้อยจักกล่าวถ้อย ยาวไปว่าต้าวหอใจ๋ยศอาสะเวยราชนามานะเสนาหารไพร่ใต้ สุขบ้านไขว่ยิ่งอาจายต้าวบุญผายเป๋นเจ้าดาหลวงเข้าปัจฉิมมะไว้บ่มีสายใยหน่อเนื้อจักสืบ เจื้อนาแตนเมืองกั๋นต้าวบุญเรืองยศนายาวกำมาหาดเฮามานั้นได้ดับขันธ์มุยมาง ละเมืองกว้างอาหอใจ๋จักมีใผนั้นเล่ามาเป๋นเจ้าแตนเมืองกว้างอาขีเครื่องเอาไม้ เตี้ยงเกิดนาไขว่มีมาเจ้าพระเจ้าไพร่ราชจักไม่มาหมองผ่านศัตรูหากายา เตี้ยงมาพระเตกิ่งอาคนนาจายยิ่งน้อยใหญ่จักอยู่ได้สันใดเฮาควรไปมวลหมู่ พร้อมหน้าอยู่หอจันทร์ยอมือผันกราบไหว้บอกกล่าวไถ่ต๋ามนี้แด่เต๊อะ เตเตจะนาอันว่า คนญิงจายมวลหมู่ก็รีบไปสู่หอคำแล้วไขกำโอกาส บอกเจ้าราชราชาว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าต๋นเป๋นปิ่นเกล้า ปุรีบัดนี้กำเกียงขีไหลแลเกิดขึ้นนาแก่จายญิงก๋างคนนักกะนิงจุผู้ กึ๊ดสอนาฮู้ในใจ๋ว่า ต้าวหอใจ๋นี้เล่าบ่มีลูกเต้าญิงจายอันจักเป๋นนาสายก่อเกื้อไว้สืบเจื้อ แต่นาเมืองอันนาหื้อรุ่งเรืองไปนา กั๋นเจ้าฟ้าปุรีกัมมาปามีหากฮาว ต้าวว่าดวนนา ต้าวว่าดวนนาดาวเมือง เมืองอมรนาเจ้านครนาใหญ่จักเกิด ฮ้อนนาไขว่นานาจักมีใผจะเป๋นแควนมานั่งแต้นแตนเมือง เมืองรุ่งเรืองบ่ผ่อน ตั้งแต่ก่อนเดิมมาเพียงนาโล โดยละปางเปล่า เหตุบ่มีเจ้าว่าจ๊างนาหอใจ๋ดังกำมาไขแต่ไท้ ต้านนาเล่าไว้เมินมาว่าเมืองใดนาใหญ่กว้าง บ่มีเจ้าจ๊างเสวยศรีโยธามีมากเต้า บ่มีเก๊าเมื่อเลียพ้นเกิดเป๋นคนนึ่งจาติ ปอยว่าขาดตังบุญนากั๋นว่า สูญนาเปล่าจ้อยบ่ได้หอยตวยไปโบราณไขกล่าวแก่ หากมีแต๊ต๋ามมีขอองค์คำเก่าราชยศตุงอาจหรือจะปรารถนาหื้อได้ เอาลูกไว้แตนเมืองแด่เต๊อะ ว่าอั้น ตี้นั้นต๊าวจ๋ำปายศนาอาจฟังโอกาสทูลสาแห่งเสนาหนุ่มเฒ่า อามาตย์เก๊าเจ้าเมืองต๋นบุญเรืองเจ้าฟ้าก็กล่าวว่า ไขปันว่าเฮากึ๊ดละหันแจ้งตี้ดัง สัวเจียกิยาจักปรารถนาหื้อได้เอาลูกเมื่อไว้ ญิงจายกั๋นบุญนาหลายจาติก่อน มาหลายต๋อนตวยตันบ่ผายผันหลีกลี้ บุญจาตินี้ได้สร้างบ่ห่างละหนีหายเตี้ยงนาสมหมายใฝ่ห้อย บ่อากาศก้อยไกลกา ต๊าวจ๋ำมาปากล่าวว่าแล้ว อามาตย์แก้วเจียมใจ๋เสนาในมวลหมู่ ประชาราษฎร์นาอยู่ละหลายลำ มีใจ๋งามจื่นนายาวโห่ร้องเศร้ายินดีอัญจุลีก้มเกล้า พระเต้าเจ้าขึ้นสู่ยังตี้อยู่ใผมันก็มีแลนา ตถา ในกาละนั้นไส้ต๋นเต้าไท้จ๋ำปาก็เรียกมาบ่จ๊ายังนางหน่อลาเตวี ไขว่าตี้บอกเล่าว่า ดูรานางหน่อเนาเหยบุญนา บัดนี้นาไผละตังอามาตย์คนในเขามีใจ๋บ่แล้ว เหตุนางแก้วชายาบ่มีบุตตาน้อยหน่อมาสืบต่อแตนเมือง ขอนางบุญนาเรืองน้อยนาถ ว่าดูรานางหน่อเนาเหยบุญนา บัดนี้นาไผละตังอามาตย์คนในเขามีใจ๋บ่แล้วเหตุ นางแก้วจายาบ่มีบุตรนาตาน้อยหน่อมาสืบต่อแตนเมือง ขอนางบุญเรืองน้อยนาถได้อภิวาทนมัสการ ขอวอนนา ขอวอนนาวานากราบไหว้ยังเตไท้ กูทิสาขอบุตตาหน่อเนาสืบเจื้อเงาวงใหญ่ หื้อคนในไผน้อยหายต่ำก้อย หมองผ่านได้เจยบานจื่นยาว ไหว้แผ่นนาดาวบุรีนางเตวีน้อยนาถฟังนาต้าวราชไขจาก็นำบุปผาดอกไม้ใส่ ขันนาไหว้เจียงคานพร้อมจุประก๋าน บ่ขาดบ่ประมาท ต้องทำย่อมือต่ำก้มเกล้า ไหว้ซึ่งเจ้าเตวดาว่า สุนันตุ ภุนโต เตวะสังฆาโย ฟังนาดูราเตวดาตังหลายเหย มวลหมู่อันสถิตอยู่กู้พีมานา อันบันดาลหื้อข้าได้ลูกหล้าเป๋นญิงแด่เต๊อะ นาคาเถนกาเตวทิตา ในกาละนั้นไส้ ยังมีนางนาฏไท้เตวดาอยู่ ตาวติงสาจั๊นฟ้ามีปากกา ตลอดจ๋นหันเครื่องครัวต๋นบนนา สวรรค์นางหน่อเนาสันทีบ่มีตี้ สงสัยว่าจักได้ไก๋กาไก๋ผากห้องจากเตนาต้องเมืองนาบนนา จึงนากั้นใจ๋ต๋น จึงนากั้นนาใจ๋ต๋นนาก้อยกาบจากผาสาทเมืองสวรรค์แล้วผายผันมาสู่ยังตี้อยู่เมืองคน เอาปฏิสนธิก๋ำเนิดในต๊องนางผู้ประเสริฐ เตวีมเหสียศนาถแห่งเต้าราชจ๋ำปา 10 เรือนมาไขว่จอด นางน้อยยอดเทวีก็ได้บุตรีน้อยอ่อนงามจะจรเจียงคานสายวงศ์วานปี้น้อง มาแวดเศร้าหลายลำ จึงใส่นามบ่เศร้าว่าปันนาลูกเต้าราชธิดา ว่านางปทุมมาอ่อนนาน้อยว่าอั้นนาก็มีแลนา ลำดับนั้นไปไปนา นางหน่อละปทุมมาอยู่กับมาปิตาป้อแม่สุขนักแก่เจอบานเต้ายังคานผู้เป๋นป้อ นางน้อยหน่อเตวีละ ราชบุตรีนางน้อยหน่อน้อย ผมบ่าอ่อนอ้อยเยาว์วัย อายุมาหลิ้นไหลมาไกล ก็ปากั๋นนาไล่ปัดหนีวันเดือนปี๋จันจอด นางนายอดปทุมมามีอายุวาสามาได้ 16 ปี๋ ไขว่เปิงปาว ผมเป๋นสาวหน่อลางามยิ่งกว่าญิงใด มีนางน้อยน้อยใหญ่น้อย นับอันน้อยเป๋นปริวารเต้าผู้วางยศนาใหญ่ กึ๊ดนาใจ๋อยากไขว่ตังวันว่าสีสุวรรณน้อยนาฏ ควรนาอยู่ผาสาทใสเสีย เปื้อบ่หื้อเจ้าว่าบุรีต่างกล่าวหื้อต่างกล่าว แดนไก๋โยธาในต่างนาค่ายได้ดูไล่ลูกมาต๋นนาควรหื้อนางกามลอ่อนน้อย อยู่ผาสาทซอยไม้จันทน์นาอันมีคันธหวานหอมเฮือน เป๋นนาตี้จมมาจื้นเอาใจ๋กั๋นเต้าหอใจ๋ต่างเตศมาสู่เขตเล็งหันยังผาสาทไม้จันทน์นาใหญ่กว้าง หื้อเขาเล่าอ้างลือจาเต้าจ๋ำปากึ๊ดนาแล้วใจ๋ผ่องแผ้ว เจยบานจึงมีราชโองการปงมาขาดหื้ออามาตย์ต่างต๋าปากั๋นมาอยู่เฝ้า แล้วว่าบอกเล่าปันหมายว่า ดูราอามาตย์หลายเหย มวลหมู่จุ่งไปสู่ดงตัน เอาไม้จันทน์มาสร้างแป๋งปราสาทกว้าง อาศัยสติจิตนา จันทน์นามีเป๋นขนาด อย่าหื้อขาดอันนาได้สวรรค์ไปหื้อแล้ว อย่าหื้อกาดแก้วสัตว์สัตว์นาอันเต๊อะเนอว่าอั้น แล้วอามาตย์แก้วตังต๋าตังเสนาหนุ่มเฒ่าละ รับมากำเต้าว่าปุรีก็ไขว่าตี้เก่าถ้อย ลาเต้ายอดนาซอยขึ้นสู่ยังตี้อยู่ใผมันก็มีวันนั้นแลนา ปุณาธิวา คำต่างหน้าหนา หนำเตียวไตรลอดหน้าแข้งหน้าขาคบน้อยใหญ่ ยิงยาจอยก้อยปันนาภายดังนากว่าลัดปานาญาขึ้นสู่ยังตี้อยู่เกหา ส่วนนางอนาถาผู้เป๋นแม่กั๋นนามาหอรสพหลายแล เมียนนาจอดนางก็เซาะเซาะแสวงหายังบุตราหน่อเนา เซาะลืมมาลับหลายหนบ่หันยังต๋นลูกน้อย นางกึ๊ดข้าก้อยคะนิงในว่าลูกนาเจียงนาไปก่อนนา นางจึงกว่าขึ้นสู่ยังตี้อยู่เกหา ก็หันอ้ายข้างจาลูกน้อย นางจึงกล่าวถ้อยไขกำมาว่า ดูราอ้ายข้างคำเหยลูกแม่ สังวัตเตนางแกหันสายยามเมื่อจักนาไป และเจ้ายังไต่เต้า พายผันไปโดย